อีกไก
อ้าวหายไปไหน
มินี่มินี่ลูก มินี่ไง
ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปัดอยู่
โอ้ย
นี่น่าจะต้องรูปเบาๆมันถึงจะเป็นขอบอ่ะเห็นไหม
ลูกปัด
อ๋อเอานี้
ปัดได้ใช่ไหม
ปัดได้ได้หมด
ไป
ต้องฉีดน้ำด้วยไม่งั้นไม่ออก เนี่ยให้มันเป็นขอบเนี่ยลูกเบาๆตรงขอบมันเป็นเหลี่ยมแบบเนี้ย ต้องฉีดน้ำมันเป็นฝุ่นนะไม่งั้นมันจะไม่เรียบอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแม่ผมก่อน
มาเพื่อ
ไม่เป็นไร มัดผมดีเหรอ
มันหมดแล้ว
อ่ะ เนี่ยนี่ก่อนมัดผมดี
มันอันเล็กมันหมดแล้ว
นี่แหละจักรจันทร์ มาสอสอ มาจ้ามาเช็ดหน้าลูก นี่ ที่จะมาเช็ดหน้าก่อนลูกมั้ย ไหนซับหน้าก่อน
แม่ประตูช่วยด้วย
ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเนอะ โอ้ที่จอ
เละ
โอ้ยยังดาราบอกมี
โอ้ชอบมาใกล้ๆนี่ถ้าวันนี้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้น้องหน่อยนะ
ช่างแต่งหน้า ติดตามผัวไปละ
ไอ้แต่ลูกเดีย
เหงื่อแตก
เติมเหงื่อค่ะเติมเหงื่อ
เออ
เติมเหงื่อค่ะเติมเหงื่อเติมแป้งค่ะ
แมงมันนี่เปิดกินก่อน
นะ
เติมเหงื่อเติมแป้งค่ะ
แมงมันตัวเล็ก
อ๋อเหรอ
แมงมันขา
อ่า
เติมเหงื่อค่ะเติมเหงื่อค่ะ
มาจานนี้
คนมากินกันหรอก
เร็วๆเดี๋ยวมันจะแห้งก่อนเนี่ย
น้องเสื้อเปื้อนหมด
มี costume ส่วนตัวนะคะเขาแต่งหน้าไว้ให้มี costume ด้วย
ซอกับอันนี้นะ ซอ มาได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะ
จะท
เบาๆเบาๆเหมือนแห้ง
เออ
นี่ลูกอี
ถูเลย
แต่ทาขี้ดินแบบแปะนะคะ
เห็นไหม
ซื้อสามจานแผ่นใหญ่ๆกันอ่ะแผ่นจานมา
เรียบไหม อ๋อ
อบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วมันจะ ย้วย
นอนนี่ก็ได้เหรอ
เออมันจะย้วย
โอ
เร็ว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 
้ สามจานแผ่นใหญ่ๆสองแผ่นนี้ใส่ได้เลยเนี่ย
ใช่
เออ
หลายแผ่นวันนั้น
มานอนนี่เหรอ
โอ้ยอย่าฉีดเยอะจะโอ้
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะย้วยมันจะย้วย
ใครจะรู้
เดี๋ยวมันจะย้วยลง
เจ้า
ไอ้โอ๋
โอ้มันแบบวิกมาเตอร์มันผูกคุณอะ
ลูกเบาเบาเบา เออ เห็นไหมขอบมันจะอย่างนี้
อ่ะกลับว่าผูกมาเห็นเลย
อันนี้เอาขี้ควายใส่เลยอ่ะ
ไม่ควายไหนวะ
ส่วนเอาไปสอง
ตัดกินขี้ควาย
โอ้โหโอ้โห
อ๋อ
อิน
ลูก
ยายคนสมัยก่อนเว้ยเอาสูตรขี้ควายเว้ย
โคน
เออ
อันนี้มันเตาไม่ใช่กันอะ
ใช่ค่ะจริงๆเขาก็ใช้ขี้ควายขี้แพะขี้อย่างประสานไอ้เนี่ยแต่ว่าอันนี้
ใคร
ไม่ได้ใช้
ลูกที เนี่ยที่เนี่ยเอาของน้องแปะด้วยเอาของน้องมาเติมด้วยที่มันเว้าไปอ่ะ ไปจุ่มของน้องมา
โอ้มาใส่สิ
น้องมันไม่ถึงอ่ะ
เนี่ย
แม่ตัวนี้น่าทำได้หมดนะ
เหงื่อแตกกันไป
เอาว่าไหน
ไอ้เหรอ
ก็จะหยิบไป
เตาเนี่ย
นี่หยัง
แค่ไปได้กะ
เออรูปเร็ว
ได้จ้า
มันจะไม่ได้ทาสักทีละสี
นี่น้องสาวเอาขี้ดินนี่
พ่อมีหอยทากด้วยเหรอ
เอานั้นก็ใช้ได้
ตะปู
บอยนี่